โอ้ครับตอนนี้โอ้โหชิโร่ตัวนี้จับยากมากเลยครับโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากครับโอ้โห เป็นนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูพี่เดชทำกับข้าวให้เราทานกัน ไปหิวแล้วไปสิ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ครัวกันนะครับไปดูพี่เดชทำอาหารกัน โอ้ยหอมหอมหอม
โอ้สวัสดีครับแหม
สวัสดีครับเย้ไปนี่เป็นไงเล่า คุ้มค่าการอดอาหารโหโคตรหอมเบคอนเลย
เดี๋ยวพี่คนตรงนี้
นี่สปาเกตตี้ ดูเครื่องแน่นๆรู้ยังทำไมถึงต้องอดข้าวมา
กุ้งตัวนี้
อันนี้
อยากรู้ว่าทำไมพี่เดชถึงอยู่ๆผมก็ไม่รู้อะนะก็คือเห็นพี่เดชทำฟาร์มปลาคาร์ฟอยู่
อือหือ
แล้วทำไมถึงทำ Pesto Garden and Cuisine แล้วก็ดูพี่เดชแบบทำอาหารเก่งมากๆเลยประวัติมันเป็นยังไงครับ
พี่จบโรงแรม
อ่า
ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
อ๋อ
อืม แล้วก็ ที่นั่นน่ะมันก็เป็นทั้งเชฟเป็นทั้งหลายๆอย่างเนาะ
อืมผมได้ข่าวมาว่าเมื่อก่อนนี่คนเรียกพี่เดชนี่ไม่ใช่เดชซังนะครับ
แล้วก็
<laughs> แต่เขาเรียกเชฟเดชใช่ไหมครับ
อืม เออ แล้วจริงๆตอนอยู่ที่สวิสก็เป็นเชฟด้วยนะ
อ่า
แล้วก็เรียนจบเชฟมาด้วย
ก็คือจบเชฟแล้วก็เป็นเชฟที่สวิสด้วยเลย
ใช่ใช่
แล้วพี่เดชถนัดอาหารอะไรอะครับ
ถามจริงๆก็ชอบกินทุกอย่างอะเนาะ มันก็ได้หมดอะ
ได้หมดใช่ไหมครับ แล้วก็พอมาอยู่ตรงนี้ก็เลย อาจจะเป็นเหมือนฟิวชั่นหน่อยๆไหมครับ
เออก็พยายามผสมผสานครับเอา
อืม
เหมือนที่เมื่อกี้เราคุยกันอ่ะมันอาหารมันขึ้นกับเราชอบอะไรมากกว่า
ครับ อืม
เราชอบเนี่ยอย่างอันเนี้ยขอหยิบจานหน่อยครับ ได้เลยอันนี้ไม่อันนี้
โอ้โหจานใหญ่มาก
ไอ้ลูก ประตูเห็นแล้วใช่ไหม นี่ลูกค้าเข้า ประตูสปาเกตตี้เพสโต้เลยประตุกนี่ประตุกนี่ เป็นพี่เลี้ยงลูก
อ่าแต่ว่าทำอาหารเป็นด้วย
เก่งแล้วเลยอะฮะไม่ได้ทำเป็นครับ
อันนี้คือสปาเกตตี้ที่
สมัย 13 ปีที่แล้วประตุกอยู่กับเรา
อืมอันนี้ที่ลูกค้าสั่งนะครับอันนี้สปาเกตตี้อะไรครับ
นี่ สปาเกตตี้เบคอนพริกขี้หนู
เบคอนพริกขี้หนูอุ้ยเห็นพริกแล้วแซ่บ กลิ่นแซ่บมากนะครับ
ประตุกนี่เก่งเลยล่ะครับ
ตอนนี้ก็เป็นลูกมือในครัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ประตุกอยู่ในครัวอ้าวจบไปหนึ่งเมนูเบคอนพริกขี้หนู
โอ้ควันขโมงเลย <laughs> ต่อไปนะครับเมนูที่รอคอยนะฮะ
เดี๋ยวโทษนะครับ
สปาเกตตี้เพสโต้ ก็อย่างที่ถ้าใครเคยได้ดู EP ก่อนๆนะครับเราก็เคยมากินไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็ติดใจในรสชาติ จนต้องมารบกวนให้พี่เดชนะครับทำให้เรากินอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
อันนี้คือไส้กรอกเดชซังนะ
ไส้กรอกเด็ดสั่ง
ไส้กรอก
เป็น
ทำเอง
สูตรของเราเองอ๋อทำเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ทำเองครับทำเอง นี่ทำเอง พวกนี้ทำเองหมด ลูกค้าสั่งเนื้อแกะด้วย ร้อน นี่เนื้อแกะ
นี่ เป็นซี่โครงใช่ไหมครับ
ซี่โครงแกะ
ซี่โครงแกะอุ้ยน่ากินเนาะ อันนี้ก็นำเข้าเหมือนกัน
นำเข้าอันนี้ของออสเตรเลีย
นี่ไม่ธรรมดานะครับ
นำเข้าทุกอย่าง
ใช่
ปลาก็นำเข้า
ใช่
ปลานำเข้าอีกแต่ปลาโซอ่ะนำเข้าจาก阿拉สก้า
อันนั้นปลากินปลากิน
อันนี้จริงๆอันนี้จริง
มีอะไรมั่ง
มีหอยนิวซีแลนด์
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มีกุ้งปลาหมึกนะครับเป็นแบบ
ปลาหมึกกุ้ง
feel แบบ เหมือนสปาเกตตี้ซีฟู้ดไหม
ประมาณนั้น
เป็นเครื่องซีฟู้ดนะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่เราใช้ไวน์ของออสเตรเลียเลยนะครับ
อืม
อาร์ดี้นะครับ
ใส่ไวน์ด้วย
ต้นทุนสูงครับแต่ว่า ไม่รู้กำไรหรือเปล่า แต่ก็ชอบอ่ะ
สปาเกตตี้นี่คือมันต้องใส่ไวน์ใช่ไหมครับ หรือว่าแล้วแต่สูตร
จริงๆอ่ะที่มันใส่ไวน์อ่ะ มันเป็นเพราะว่ามันดับคาว
อ๋อ
เรื่องของเรื่องมันคือการดับคาว เนี่ยซอสเพสโต้
นี่มาแล้ว
ใครอยากกินอ่ะ
เหมือนที่ลูกค้าซื้อ
ถ้าใครอยากกินอ่ะก็ ลองดูนะครับที่พี่เดชทำแล้วก็สามารถสั่ง ซอสเพสโต้ ไปลองทำกินที่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากมาก็มากินได้เลย
ซอสนี่ใหม่ๆ
ซึ่งวันนี้ผมจะเอากลับบ้านไปหนึ่งกระปุก
เอาไปทำกับเส้นมาม่าใช่ไหม
ใช่ มาม่า
มาม่าซอสเพสโต้
มาม่าซอสเพสโต้
กระปุกเท่าไหร่นะ250กรัม220 กรัม 200 บาท
220 กรัมกระปุกละ 200 บาท
2กระปุกส่งฟรี
สองกระปุกส่ง
ฟรี
ส่ง
ฟรี
ส่ง
ฟรี ทั่วประเทศ ทั่วปะ
เทศ
ครับ
เพื่อ
ก็อันเนี้ยเดี๋ยววันที่ 7
ต อนเรียนที่ เรียนโรงแรมที่สวิสอ่ะ
ครับ
มันโดนที่ที่สุดเลยซอสเพสโต้เนี่ย
อืม
มันโดนมากไง บอกตรงก็เลยกลับมาแล้วมาพัฒนา ซอสเพสโต้
ดูควันคุณดูควัน
ก็มันร้อนอ่ะกลิ่นโหระพาชัดมากเลยนะ ยังเลยครับเมื่อวานก็ไม่ได้กินนะ <laughs> ลองมากินวันนี้
เมื่อวานเหรอตั้งแต่มึงบอกกูอาทิตย์ที่แล้วกูยังไม่ได้กินเลยเลย
อ่ะใช่อ่ะทำไมต้องขิงด้วยวะ
เนี่ย
เป็นไงแล้ว โอ้ อันนี้ถ้าเปิดขายที่หน้าร้านนี่
อร่อยอ่ะ
อันนี้จานเท่าไหร่อะครับ
อร่อยมากอ่ะเนี่ยแค่แตะๆนะ
อันนี้ราคาขายอยู่จานเท่าไหร่อะครับ
240 บาท
240 บาท
แบบอย่างคุ้มอ่ะอย่างคุ้มเช็ดจานหน่อยครับ
น่ากินมาก อันนี้เมนูพิเศษนะครับอันนี้เรายังไม่เคยกินเลย อันนี้เป็นเมนูอะไรครับพี่เดช
ไก่เหลืองสมุนไพรสูตรคุณย่า
อุ้ย เหลืองทองเลยอ่ะโห เอ้ยกินดีมากเลย อันนี้ก็เป็นซอสของเราทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองเลยครับไม่มีที่อื่นเพราะ เขาไม่รู้ว่าเราใส่อะไร
อ่า
บอกไม่ได้ครับความลับ
เฮ้ยแต่มันดูแซ่บมากเลยนะ
เรามีขายด้วยนะ
อ๋อซอสอันนี้ก็มีขาย
ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย
นี่
นี่คือ เราเป็นเพจใช่ใช่พริกแกง
เป็นคล้ายๆพริกแกงไหมครับ
นี่แหละ
ผมดูมีความรู้ไหม
ไอ้ แตงโมไอ้แตงกวา
<laughs> นี่มา อุ้ย มันเหลืองทองเลยนะ กลิ่นจะแบบ feel แบบพริกแกงเลยแหละสมุนไพรแบบ
ใบมะกรูดหน่อย
เครื่องแน่นมากสมุนไพรล้วนๆอ๋อ <laughs> เมนูแรก
ส่งมอบ
ส่งมอบส่งมอบ
ขอบคุณครับ
ส่งมอบ
ที่ส่งมอบ
นี่ อันนี้เราเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะครับ
ส่งมอบ
ไก่เหลืองใช่ไหม
ไก่เหลืองสมุนไพรสูตรคุณย่าจิ๋ม
ไก่เหลือง ดูดิเนื้อไก่มันดูนุ่มมากเลยนะดูเด้งๆมากเลยอะ
อร่อยมาก
พี่เดชเทสแล้ว
อร่อยมาก
เนาะไก่มันดูนุ่มมากเลยอะอดใจไว้อดใจไว้เพื่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้
ไปเอาแฟนมานิดเดียว เสร็จแล้ว
เป็นไงแล้ว
ตาม
ตามไปเดี๋ยวหาย
ไม่ได้เลย ไปไปไปเร็ว โอเค ตอนนี้นะครับ เรากำลังตาม เจ้าสปาเกตตี้กับ ไก่เหลืองใช่ไหม มา ไม่ได้ครับต้องตามมาเดี๋ยวหาย แล้วตั้งโต๊ะ
โต๊ะไหนก็ได้ครับ นี่ตรงนี้ก็คือแบบได้ครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ของกันอีกทีนึง
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็คือเนี่ย ถ้าใครที่มากินที่นี่นะครับก็บรรยากาศร่มรื่น
ใช
โต๊ะเพียบเลย
่
นะครับหรือว่าจะเลือกนั่งข้างในก็ได้นะครับ นี่เรานั่งข้างนอกจะได้ดูปลาด้วย เป็นไงแล้วบรรยากาศดีไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
กินข้าวขออนุญาตครับกินข้าวนะครับ
มาตอนนี้ก็เมนูเสร็จทั้ง2เมนูแล้วนะครับที่เรา <sighs> อุตส่าห์อดข้าวมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ นี่เมนูแรก สปาเกตตี้ซอสเพสโต้โอ้โหเครื่องแน่นๆเลย แล้วก็ไก่เหลือง
อันนี้
เรามาชิมไก่เหลืองก่อนดีกว่าอันนี้เราเคยกินแล้วมันอร่อยอยู่แล้วลองไก่เหลืองไก่เหลืองอ่ะ
นี่สูตรคุณย่า
คุณย่าจิ๋มนะครับคุณย่านี่อายุ90กว่าแล้วนะ
อืม
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นน้ำแข็งของเพสโต้นะ ขอบคุณครับ
มึง
<laughs> นี่ลองไก่เหลืองก่อน อื้อหือ ว่าแล้ว
อืม
ไก่แม่งโคตรนุ่มอ่ะ
อร่อย อืม
ถ้าใครดูคลิปนี้ตอนคืนก็ขออภัยด้วยนะครับ <chuckles> สามารถสั่ง ทั้งพริกแกงนะเขาเรียกว่าพริกแกงที่ทำไก่เหลืองเนี่ย
ใช่
ก็สั่งได้เหมือนกันนะครับ อื้อหือ
แต่ถ้าใคร ไม่อยากทำ ก็มา ที่ Pesto ได้
มาทานกันได้เลย จริงๆอ่ะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นเหมือนเราอ่ะ คือไก่อ่ะดูจาก รูปลักษณ์มันแล้วอ่ะคือมันดูนุ่ม เนาะ แล้วพอกินเข้าไปแล้วก็อื้อหือ จริงๆอ่ะมันนุ่มมากๆไม่รู้ว่า เขาก็น่ามีแบบสูตรลับ
ในการหมักยังไง
ของเพสโต้นะครับ
อืม
อื้อหือ อื้อหือ
เขาบอกต้องกินกับผัก
อืม อร่อยมากตรงเนี้ย กลิ่นอะ เครื่องเทศมันชัดแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดนะ
ใช่
ไม่ได้เผ็ดมากเกินนะครับ มาลองนี่ อันนี้ นอกจากซอสทำเองแล้ว เบคอนก็ทำเองด้วย
ทำเอง
อื้อหือ
ทำเองเกือบทุกอย่างที่นี่
อร่อยเหมือนเดิม รสชาติที่หวนหา นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากมากินก็ตอนนี้คือเปิดตั้งแต่วันที่11แล้ว
ใช่
วันนี้วันที่เท่าไหร่13ป่ะ
12 13
นะครับก็เปิดตั้งแต่วันที่11แล้วแล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราเข้ามาแล้วก็
ประเดิมเลย
ลูกค้า เข้ามากินอาหารเยอะมาก
ลูกค้าเยอะนะเยอะมาก
ใช่เพราะอาหารอร่อยแล้วก็แบบ เรียกได้ว่าวัตถุดิบเนี่ยพรีเมียม
คือค่อนข้างดีเลยแหละ
ใช่แล้วก็เป็นอาหารที่ไม่ใช่อาหารทั่วๆไปแบบผัดกะเพราผัดจริงๆก็มีแหละ
ใช่ มี
แต่ว่าตรงนี้อยากให้ทุกคนมาลองกินนะครับสปาเกตตี้
มาลองต้องคือเราพูดไปอาจจะเว่อร์แบบคุณต้องมาลองด้วยตัวเอง
หรือว่าใครที่ร่วมกิจกรรม โอโมสโกะ Skill Contest ครั้งที่ 19
ได้ทานแน่
คุณมาคุณต้องกินอันนี้ไม่งั้นได้ปลาไปอย่างเดียวไม่ได้กินสปาเกตตี้ผมว่ามันยังไม่สุดว่ะ
มันต้องกิน
แล้วก็นี่มีน้ำเปล่าด้วย
โชว์โลโก้ให้เขาดูหน่อย
น้ำเปล่าซอสเพสโต้นะครับ
อืม
<laughs> น้ำเปล่าเพสโต้ไม่ใช่ซอสเพสโต้
อันนี้น้ำแข็งเพสโต้
นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็
อ่า
ขอบคุณพี่เดชมากๆนะครับที่ทำอาหารให้พวกเราได้กินกันภายในวันนี้
ขอบโอ้ขอบคุณครับพี่เดช
ดันด้นจากกรุงเทพจริงๆเดินทางไม่ไกลไม่ถึง100 โลด้วย
ไม่ไกลครับไม่ไกล
นะครับก็มาเที่ยวชมปลาเหนื่อยๆกินข้าวนะครับหรือว่าพาพ่อแม่พี่น้องมานะครับบางทีเราอาจจะแบบมามึงเหมือนมึงหิวอะ
หิวดิ
พาพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ยก็แบบ ก็ฝาก ท้องไว้ที่นี่ได้นะครับส่วนตัวเราก็ไปเดินเลือกปลากันได้
ใช่ครับ
<chuckles> อิ่มมาก นี่คุณดูนี่เป็น Dairy Queen เลยครับผมเป็น Dairy Queen เลยครับคว่ำไงก็ไม่หกนะครับผม
อันนี้คว่ำไม่ได้อันนี้คว่ำไม่ได้
เพราะมันหกแล้ว นี่ไก่ก็หมดนะครับ
หมดทุกอย่าง
เกลี้ยงจ้าโอ้ <chuckles>
มึงเล่นนะมึงเล่นแล้วล่ะ
อร่อยมาก
อร่อยครับ
เป็นไงบ้างลิศกินเสร็จแล้วอ่ะ
อิ่ม
คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
คือทุกอย่างที่เนี่ย คือเอาไก่ก่อน
ไก่เหลือง
ไก่เหลืองอบสมุนไพร
ไม่ใช่อบสิผัด
ผัด
ผัดสมุนไพร
มันนุ่มมากไก่
แม่งไก่แม่งนุ่มมาก
แบบเคี้ยวไปปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเลยอ่ะ
เหมือนที่บอกไปครับดูจากภาพก็รู้แล้วว่ามันนุ่มแต่ไม่คิดว่ามันจะนุ่มขนาดนี้นะครับ
ใช่
สวัสดีครับพี่ตู่
พี่ตู่
<laughs>
ถ่ายอยู่พี่
พี่ตู่มาแจกนะครับแล้วก็ตอบแล้วก็เป็นสปาเกตตี้ซอสเพสโต้
<chuckles> พี่ตู่ ใช่
ที่ไอตัวซอสเนี่ยมันดีอยู่แล้ว เส้นก็ดีอยู่แล้วแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องมันแบบหนุบหนับมากสดมาก
เครื่องมัน ใช่
กุ้งหอยปลาหมึก เบคอน
คือทุกอย่าง
เบคอนทำเองด้วยนะ
สดหมด
<chuckles> สดทุกอย่าง
ผมจะเลย ผมอิ่ม
<chuckles> อิ่มจัดดูดิ ไม่ให้เหลือเลยนะครับ เรียบร้อยมาแล้ววันนี้นะครับขอบคุณพี่เดชมากครับที่ทำอาหารให้พวกเรา
ขอบคุณมากครับ
รับประทานอาหารกลางวันกันนะครับผม
ใช่ อร่อยอร่อย